สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่เท่าไหร่วะ <laughs> นะครับก็ นะช่วงนี้ก็จะห่างหายไปสักนิดหน่อยนะครับ ก็รอให้บอลลีกนะครับ เปิดกันเต็มที่แล้วเนาะนี่ก็เปิดกันมาได้สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ นะก็ นะฮะในกลุ่มก็ยังบวกกันอยู่เรื่อยๆครับแม้ลีกใหญ่จะยังไม่เปิดนะครับ ก็มีลีกเล็กลีกย่อยเราก็ในกลุ่มก็ยังบวกกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับนะก็มาดูนะดูเอานะครับเนี่ย ประมาณนี้วันพุธนะครับบอลเจของโปรดของเรานะครับในกลุ่ม นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปสัปดาห์เนาะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็บวกกันไปช่ำๆนะครับ ตายก็มีบ้างครับ แต่ว่าตายนี่คือส่วนน้อยประมาณสัก 10%ได้นะครับ เนาะก็ประมาณนี้เลยส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในเรื่องของนะครับการวิเคราะห์อ่านใจเจ้า เช่นเคยใครที่รออยู่นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้หยิบเอาคู่ของนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไบรตันมานะครับ เตะกันในเวลา 18:30 นาที นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ มาดูสถิตินะครับ head to head นะครับ นะครับช่วงหลังๆนะครับ ก็จะผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ถ้าเป็น บ้านของไบรตันนี่ก็เหมือนกันนะครับ นะผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดนะครับสำหรับคู่นี้ นะครับผลงานล่าสุดของทางด้านไบรตันนะครับ ย้อนไป 5 นัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลย นะครับชนะรวดเลยแล้วก็ถ้าเป็นผลงานในบ้านนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่า เจอทีมใหญ่ด้วยนะครับ เจอทั้งอาร์เซนอลนะครับ 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลแมนซิตี้วิลล่าเชลซีแมนยูนะครับ ก็ชนะวิลล่าได้แค่นัดเดียวนะครับ ที่เหลือก็แพ้รวดไปนะครับ ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 5 นัดหลังสุดก็ค่อนข้าง นะก็กระท่อนกระแท่นนะครับ มีทั้งแพ้ชนะเสมอนะครับ มาตลอดแต่ก็มีสกอร์ทุกนัดนะครับนะครับ เกมเยือนทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ไป 1 นะครับ แพ้ไป 1 เกมที่แพ้ก็นะครับ นะในเกมของคริสตัลพาเลซก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับก็ ประมาณนี้เลยแล้วก็เกมนะครับในส่วนของ นะครับเกมกระชับมิตรนะครับก็ไปแพ้โรเซนบอร์กมา 1 ประตูต่อ0นะครับเกมอุ่นเครื่องนะฮะแต่ในเกมแมตช์ ในเกมของ FA ครับก็จะประมาณนี้ นะครับบ่า นะครับกลายเป็นทางด้านของนะครับในส่วนของตารางนะครับ ก็ เป็นทางด้านของไบรตันเนาะชนะมาถึง 3 ประตูต่อ0เลยเหรอนะครับสำหรับนัดแรกแมนยูก็ร่วงลงไปอยู่อันดับ 7 อันดับที่คุ้นเคยนะครับสำหรับแฟนผี นะครับ มาดูทางด้านแฮนดิแคปกันบ้างนะครับ ก็แฮนดิแคปตอนนี้กลายเป็นว่าทางด้านไบรตันนะครับ แหมค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่นะครับในไบรตันนะครับ ราคาล่าสุดนี้เหมือนจะไหลไปต่อไบรตันนะเหมือนจะไหลไปต่อไบรตันเป็นราคาปอนะครับ คนก็แห่ลองแมนยูผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ นะครับ ในส่วนทางด้านของ สูงเต็มเวลานะครับคู่นี้นะครับ ราคาล่าสุดนั้นนะครับ ก็นะครับ เปิดราคาสูงมานะครับ เปิดราคาสูงมา 3 ลูกนะครับ3ลูกให้ราคาน้ำสูง ก็เรียกได้ว่าให้ได้ลุ้นกันอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาหน้าเว็บกันดีกว่า อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ตอนนี้ราคาไบรตันนะครับ ไหลมาเป็นเจ้าบ้านไบรตันต่อปอนะครับ ต่อปอนะเจ้าบ้านต่อแมนยูอ่ะเฮ้ยมันก็ได้ลุ้นกันอยู่นะครับ ได้ลุ้นกันอยู่นะครับ ราคาพูนะครับ หน้าเว็บให้ นะครับ โอกาสสูสีกันนะครับ การเป็นผู้แพ้ผู้ชนะหรืออาจจะออกเสมอก็ได้ แต่ว่า ราคาเสมอนั้นให้สูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับราคาพูนะครับ ราคาพูต่างประเทศนั้นบอกว่านะครับให้ถ้าคู่นี้เสมอกันจะให้สูงถึง 3.73 นะครับ ถ้ามองในเกม ทางราคาเทคนิคแล้วเขาหมายความว่ามันจะต้องมีคนชนะ แต่ว่าไม่รู้จะเป็นฝั่งไหนนะครับ ให้โอกาสทั้งคู่พอๆกันนะครับ นะฮะจะต้องมีคนชนะ แปลว่าเกมนี้ถ้ามีคนชนะ สกอร์ที่เป็นไปได้จะต้องออกเป็นเลขคี่เนาะจะต้องวันออกเป็นเลขคี่ เช่น ไม่เสมอก็จะต้องเป็น2ประตูต่อ1นะครับ3ประตูต่อ2อะไรประมาณนี้นะครับ เนาะถ้ามองตามราคานี้ส่วน ทางด้านราคาแฮนดิแคปกันบ้างนะครับแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยราคาขาวเลย นะครับ ตอนแรกเปิดราคาขาวแล้วก็ไหลมาเป็นราคาปอตอนนี้ ถ้าราคาขาวเนี่ยเขาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับ มีโอกาสมากกว่านะครับ ในส่วนของ นะครับเจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสเบียดชนะนะครับ หรือไม่ชนะก็เสมอเสมอก็ยังไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้า ไหลไปกินราคาปอคนแห่รองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันทีเดียวนะครับ ดูราคารองอยู่ที่ 1.82 นะครับ ราคารองอยู่ที่ 1.82 รองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ แล้วก็นะ ไม่ต้องพูดถึงราคา 0.5 นะครับ ไม่ต้องพูดถึงราคา 0.5 เลย เพราะว่านะครับ ถ้าราคาปอแห่รองแมนยูแล้วนะครับ 0.5 ก็ นะก็ยิ่งจ่ายถูกไปใหญ่นะครับ ในส่วนของสูงเต็มเวลาเปิดมา 3.0 นะ เปิดตอนแรกน่าจะเปิดประมาณ 3.25 นะครับ แล้วก็ไหลลงนะครับ ราคาไหลลงมาอยู่แค่ 3 ซึ่งเกมนี้มองได้นะครับว่ามีโอกาสที่จะจบ นะครับ อย่างน้อย 3 ประตูนั่นก็คือสกอร์ที่เป็นไปได้อาจจะเป็น1-2 หรือ 2-1 ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือนะครับอาจจะจบแค่2ประตูต่อ0ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเปิดมาถึง 3.25 ถ้าราคามันจบ3ประตูก็เจ้ากินน้ำไปนะครับเพราะว่าให้ราคาสูงอยู่ที่ 1.86 นะครับแล้วก็ราคาต่ำ 2.03 นะครับนั่นหมายความว่าถ้าต่ำกว่า3ลูกนะครับคุณก็จะได้ นะครับ 2.03 เลยทีเดียวนะครับรวมทุนเนาะอันนี้แต่ว่าเจ้ามองว่าไม่มีโอกาสนะครับจะถึง4ประตูนั่นหมายความว่า ตัดสกอร์2ประตูต่อ2หรือ3ประตูต่อ1หรือ4ประตูต่อ0ออกไปได้เลยนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งสถิติที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวเราไปย้อนดูกันนิดนึง สถิติที่ผ่านมานะครับก็เจอกันไม่ว่าเหย้าหรือเยือนนะครับก็ตอนช่วงปีสักปี 2020-22 เนี่ยมันก็สกอร์สูงอยู่นะแต่หลังๆมามันเป็นสกอร์ต่ำว่ะนะครับซึ่ง นะครับงานนี้ นะครับอ่านใจเจ้าเกมนี้นะครับ แล้วก็นะครับเจ้ามองว่าเกมนี้นะไม่น่าจะมีสกอร์เกิน3ประตูนะครับว่างั้นเถอะนะก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าดูจากสถิติปัจจุบันนะครับเทียบกัน เนาะแล้วก็ นะครับ ในส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่านะครับ ถ้าเป็นราคาปอผมก็ขอลุ้นนะครับลองฝั่งแมนยูเหมือนกันนะครับไปตามหน้าราคาตามหน้างานนะ ถ้าเป็นราคาปอผมขอลองแมนยูนะครับแล้วก็ ส่วนสูงเต็มเวลาผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน3นะครับเราสามารถ นะครับลองนะครับ อยู่ฝั่งต่ำก็ได้นะครับฝั่งต่ำอยู่ที่ราคา 3.25 นะครับ safe นะครับ 3.25 ถ้าออกแค่ 20 นะครับถ้าออกแค่ 20 ก็ได้กินเต็มนะครับ หรือจะไปลองที่ออก จะไปลองที่ราคา 3 ก็ได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าจบสกอร์ต่ำกว่า 3 ประตูนะครับก็ นะครับได้ถึง 2.03 รวมทุนทีเดียวนะครับแต่ถ้าได้ 3 ประตูเท่ากับผลรวมนะครับผลรวมออกมา 3 ประตูก็ยกไปนะครับสรุปนะครับเกมนี้ผม นะครับว่าตามหน้างานว่าตามราคานะครับผมขอ รองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราคาปอและสวนต่ำนะครับสกอร์สูงนะครับสวนต่ำ นะครับราคา สวนต่ำไปที่ราคา 3 แล้วกันคิดว่าน่าจะจบแค่ 2 ลูกแหละหรือไม่ก็ลูกเดียว นะครับ ก็ขอสวนต่ำที่ราคา 3 ลูกนะครับน้ำ 2.03 นะครับส่วนผลจะเป็นออกมาเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูติดตามผลกันอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเข้ากลุ่ม VIP The Scoreboard นะครับมีวิเคราะห์ราคานะครับแนวทางสูงแรกสูงเต็มนะครับส่งเป็น list ให้ทุกวันนะครับก็สามารถ add QR code เข้ามาทักทายแอดมินได้นะครับมีค่าบริการรายเดือนนะครับแจ้งล่วงหน้าเลยว่ามีค่าบริการรายเดือนถ้าพร้อมก็ add ไลน์แล้วก็ทักทายแอดมินเข้ามาได้นะครับ เนาะแนวทางสูงแรกสูงเต็มนะครับส่วนใครที่สนใจบอลเต็งก็สอบถามกันมาเป็นคู่เป็นคู่ได้จากใน list ที่ส่งให้ทุกวันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันนะครับว่าพรุ่งนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับ